แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชม อ่ะหลังจากที่3663นะคะ พ่อปรีชาเนาะค่ะเพิ่นให้นะคะ3663เนาะค่ะมาเต็มๆนะคะแล้วก็บอลลี่ล่อนะคะขับรถฝ่ามาหาพศนะคะบ้านพศทันทีเลยเนาะค่ะพร้อมปล่อยต่องวดนะคะ
ครับว่าของขวัญปีใหม่ครับว่าบัดนี้
โอ้
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วพระแล้วพระเอกมาแล
นี่แหละของจริงตัวจริงพ่อใหญ่ปรี้ชาไม่ได้โม้
ว
โอ้
สุดยอดเลย6อยู่หลัก10ด้วยออกมากับ63โดดเพิ่น วิ่ง6 ตัวเดียว
ของแท้ของแท้ไม่ได้โม้
ของแท้ครับของแท้ ไม่ได้บอกคือมูบอกหางเดียว ทุนน้อยงบน้อย6336
จบ โอ้ยคักอีหลีเนาะสุดยอด
แต่ว่าหนึ่งเงินบ่หนีว่าเถอะ ขึ้นมาแล้วหนึ่งมันต้องอยู่อีหลีว่าเถอะ ออก21หลดว่าเฮ้ยมันเฮ็ดแสบว่าเถอะแต่ว่า
โอ้
หนึ่งวันที่สองวันจันทร์สองมาอยู่ บอกปานนั้นนี่เนาะ หาใส่เอารถถึงบอกว่า
แม่นอยู่แม่นอยู่พ่อปรีชาเว้าคักอยู่
แต่ว่า 3663 นี่คักเลยแม่นบ่
พ่อปีชา
สุดยอดเลยตัวเดียวเลย
พ่อปีชา
ครับ
แม่นลังห้วยออกอีหลีบอกข้าเจ้าว่า
ไม่บอกเบิ่งบินเลยลอตเตอรี่มีแต่ 3663อยู่นี่
ครับ
โอ้
โอ้ได้หลายไปแล้วพ่อ
ย
ฮะ
ได้หลายปานไหน
บ่ได้แล้วมันบ่ถึงวันที่หนึ่ง
มันออกบนหมด
ออกบนบัด บอกว่าอยู่บนตัวเดียว6336บัด บ่ได้ว่าอยู่ล่างจักเม็ดเลย
โอ้ยคักอีหลีเด้เนาะ
ล่างก็ได้ว่ามันบ่ออกตาม ที่คิดซื่อๆล่างมันเคยออก778กับ67นะ
คือมืดแถบไปพ่อมานั่งก่อนมา
ฟัง เอางวด
ไปนั่งไปนั่งโอ้ยแบบนี้ดีใจ
หน้านี่
มามา
ดีใจนะพ่อ
เดี๋ยวบักสุดยอดคือ
นั่ง
ปรีชาครับพี่น้อง
เก่าเด้อ
อ่ะย่างเข้ามาย่างเข้ามา
เอาตัวเดียวคือเก่าเด้องวดหน้า
บ่ได้โม่อีหลีบ่พ่อ
ไม่ได้โม้ ยกสองโปแล้วนะ
สองโปเลยบานพ่อปีซ่าว่า
แล้วไปนั่งคุยกัน
สุดยอดสุดยอดแคนเป็นแคน
ธรรมดาครับพี่น้อง
นั่งคุยกันว่ามือใดบาด
ผู้ใดสิวางได้ก็สร้างหกเนี่ย
มือนี้มีน้ำจิ้มไปเนาะบาดนี้
มาล้านเปอร์เซ็นต์วะเนาะ งวด
พ่อ
ฮะ
ปล่อยต้องงวดเลยบอกครับ
บ่บ้านปล่อยมืออนพุ่นละ
เอ้า
โอ้มืออื่นมืออื่น
แต่ไม่คิดกันไหม
เพิ่น FC เพิ่นสิบ่เนาะเพิ่นสินอนหลับบ่เนาะ
ต้องรับดอก
เฮ้ยแล้วเว้าไปแล้วก็ปล่อยคือเก่
แน่นอนพ่อให้แน่นอน ก็มีพลาด
าล่ะ
มีน้ำจิ้มใช่มีน้ำจิ้มบ่มือนี่
บ่ปล่อยกับน้ำจิ้มก็ได้
ตัวเดียวมีให้พี่น้อง FC
แต่ว่าไปทางนี้แจ้งเด้
มันก็จะ
เออ
ไปฟังนี่
มันจะออกวันหยัง
เอาเก้าอี้มาให้
สิแจ้งเอาเก้าอี้เดี๋ยว
บอกว่า
กูได้ไปเอา
อยากหูจักวันนี่ดิ
เด้อพ่อเดี๋ยวสิ เอาเก้าอี้มา
ออกวันที่2ครับมกราครับ
วันที่2 มกรา
ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้าเนาะไม่ได้ออกปีหน้าเนาะ
ครับ
ปีกายมันออกปีเก่าปีนี้ออกปีหน้า
สิ้นปี สิ้นปีเขาว่าออก
โอ้มันออก
ประกาศแล้ว
ประกาศแล้วโอเคโอเค
พอปีซ่ามาทันทีครับ
การแล้ว เดี๋ยวให้เก้าอี้เรากันให้เราไปนั่งทางไหนมันจังชัด
นี่ให้เล่าเดี๋ยว มันจะแจ้ง
วันที่2กับ2มาแห้งที่เขาล่ะ
ของมาแห้งคือเอา
แม่น
มันออกวันหยังเดี๋ยวสิเบิ่งให้
ครับ
จะได้หาหลักให้เพิ่น
เออ
เพราะ
ฮะ
นั่งนี่จ้ะ
แล้วสิไงหลังบอม
บ่หงายดอกบ่หงายตัวนั้น
เอาวันที่30
โอ้ยไปข้านยามรอบว่าจะได้ปลาคอใหญ่
วันออกวันที่สองมันออกวันที่สอง
นั่นละแล้วว่าก็ไล่ไปตัววันจันทร์แล้วก็วันอังคาร
เบิ่งในปฏิทินก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
เออว่าปฏิทิน
แน่นอน
แน่นอน
กินใหม่เลย
ปฏิทินมา
วันที่2วันพฤหัส
บ่เบิ่งอยู่นี่เขาว่าออกวันที่30นะ
บอวันที่2จากวันพฤหัส
แล้วพ่อปิชาเขาประกาศแล้ว
สองวันแล้ว
ประกาศแล้วโอเค
วันที่2วันพฤหัสค่ะ
เดี๋ยวไปดูให้
วันพฤหัส
วันพฤหัสบดี
พฤหัสเป็นบ่
จ้ะ
ครับครับเด็กวันพฤหัสเนาะ
เลขวันพฤหัส
พ่อปีซ่าบ่ได้แม่นล้างหวยออกเนาะครับ
บ่ได้แม่นหลังห้วยออกครับของแท้เอามาโซ่เลยครับ
สุดยอดสุดยอด
เอามาโซ่แม่โซ่ไส้หลักฐานเก่าก็มี
ให้มาแม่รักฐานมา
ให้แม่รัดก็ไม่ได้โม่ขึ้น6336เงินหน่อยงบหน่อย
ให้ตัวเดียวกันมัด
ตัวเดียวกันบัด
บ่ไปให้อันหลายหมองหลายตัว
บ่ก็มีตัวสงสัยคือตัวเดียวท่านล่ะคือ3993เพราะว่า6กับ3มันตัวเดียวกันเลยกันตัวร่องก็อยากร่องไปก็ร่องไปอยากร่องก็แล้วไปตัวนั้นมันน่ะ
ที่บอกแม่นบ่ครับ
เด่นคักเด่น6มันเนาะ
ที่บอกกันบ่ครับ
เด่น6รอง3
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดหก
ขอให้ติด6กับ3มัน
โอ้ครับที่นี่เนาะพ่อเนาะ
สองตัวนี่สุดยอด
สุดยอด
คนพ่อปีซ่านี่ของแท้อี
บนตัวเดียวเลยบนเอาลงล่างมันเนาะ
บ่ได้คุยกันบ่พ่อ
บ่ได้คุยเลย
ไม่ได้โม้
หลักฐานหลักฐาน
มีหลักฐานความครับ
โอ้นี่บ่ใบนี่บ่
ของขวัญปีใหม่เด้อนี่ครับเด้อเนี่ย
อ๋อ
เอาให้ FC
จ้าครับว่าจ้าครับว่าครับ
ตัวอย่างตัวอย่าง
036 063เนี่ยจ้าจ้าคักคักที่ดีว่ะ
เลขวิ่งกอดข้อกันมาเลยบ่พ่อ
กอดข้อกันมาเลยวิ่งโอ้วันนี้ไปใส่เนาะกอดข้อกันมาคักว่า
แม่นนี่หรือพ่อปีชาว่ามันบ่ไปไสมันบ่ไปไสว่าซั่น
พ่อยกให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งน้ำแน่ครับ
ยกไข่เบิ่งเลยครับ
อืม
นี่
เนี่ยไม่ได้โม้
เขาบอกตัวเดียวหมุนเอาโลดว่าเด้อ
เราบ่ได้โม้อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
โชคใช่บอกคักเด้อเอาตัวเดียวพอเอาตัวเดียวพอเอาก็ให้หกตัวเดียวเลยก็อยากวิ่งใช่ไหมว่าวิ่งหกตัวเดียวมัน
บอกที่อยู่ความ
บอกที่อยู่พร้อมว่ารัก10พร้อมมัน
มื้อเช้าเราให้6กับ3นี่เลขวิ่ง
เออ
ก็ค่ะอันนี้ก็6กับ1
3
อันนี้6กับ1ก็ถึกเบิดคือกัน
ถือว่าถือกัน
นี่ล่ะจ๊ะจ๊ะเลยนี่
พ่อทั้งพี่พี่น้องเพิ่นบ่เห็น
เออหกกับหนึ่งก็ถือวัดเนาะ
อืม
แม่นบ่
ค่ะ
036
จังแม่นเซียน
36
หนึ่งออกมา21เลยเดี๋ยวก็ถึงเลย
ถึงครึ่งล่างครึ่งบน
บอกว่ามาหมดทั้งหมดทั้งล่างมันเนาะ
สูตรอุบล
เอาไปทั้งคน
ครับ
เอาลงไว้พ่อปีชาบาดนี้คุยให้พี่น้องฟังว่าเป็นจังไดบาดนี้ต่องวด
ที่ไปที่มา
ต่องวดเฮาสิมีให้พี่ให้น้องเฮาบ่
โอ้มันใจคักเด้อผู้ใดถามก็บอกตัวเดียวกันเจ้าจะได้เงินเจ้าก็ซื้อรถ6336ซั่นอยู่ไสเขาก็ถามเบิดบอกเบิดหมด
ครับ
กันเจ้าอยากรวยเจ้าก็ซื้อเอาแต่เมียก็ยังว่าเสียดายเด้เสียดายเด้โทรบ้างหั่น
แต่เลขพ่อปีชาน่ะพ่อปีชาเราจะมั่นใจวันพุธกับวันพฤหัส
แม่น
เออ
ตัวเรามั่นใจแฮง
วันพุธวันพฤหัสนี่ก็มั่นใจกัน
เป๊ะเลยแม่นบ่พ่อ
ครับ วันนี้
ตั้งแต่ก่อน
คันสูตรอุบล
ตั้งแต่ก่อนวานเปิดแท่งวันนี้เนาะ
เออวันเปิดแท่
อุบลพ่อนี่มันแม่นยังวะ
บาทนี้ให้ถามให้พ่อปรีชาขออนุญาต ว่าบาทนี้งวดสิมานี่ เดี๋ยวนี้มีน้ำจิ้มให้พี่น้องเพิ่นไป
มันน้ำเจียนมันก็ว่าคักว่าเจียนมัน
บ่แต่ว่าต้อง
มันต้องไปคิดคักกันมาแรกนี่มัน
บ่
มื้อเช้าเรื่องสั่นคือ
บ่คาดว่าจักโตหนึงมีบ่โตเดียว
คาดตัวบาดว่าตัวหนึงเนี่ยมันพฤหัสบ่
ครับ
เออเดี๋ยวสิเปิดเบิ่ง
เนี่ยเปิดเบิ่งรถเปิดเบิ่งตำราสูตรอุบลรถให้พี่น้องเพิ่น
ตำราก่อน
วันพฤหัสบ่ดี
ให้น้ำจิ้ม
แนะนำจิ้มไปซื้อว่าซั่น
แม่นเนาะ
มันจังคือเสี้ยนตัวนี้มันจังเสี้ยนตัวจริง
วันอาทิตย์
ต้องบอกปุ๊บว่าแม่
เนี่ย
ว่าเราได้รถเรามีอยู่
ของแท้เนี่ยของแท้เนาะพ่อ
วันพฤหัสแน่นอนเนาะ
ครับ
อ๋อพฤหัสแน่นอนพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีนั่นเห็นบ่ มันก็จ้าบมันยังน่ะแต่ว่ามีศูนย์อยู่ นี่สองมันมาแห้งอยู่เด้อบัดนี้ สองมีหลักสองหลักสามหลักห้าหลักหกหลักเจ็ดมาคือเก่าเด็กวันพฤหัสบดี
หกย่างบ่พ่อหกย่างบ่
หกบ่
หกย่างบ่
ยังหกยัง
หกย่างบ่
ครับ
มันบ่ไปไสบ่
บ่ไปใส่ยังบ่ไปใส่หกกันมาหกก็ดิ6 7 6 8 6 9คือเก่าสามตัวดิ
โอ้ย
มันมีเท่านี้เลขหลักหก 6 7 6 8 6 9หลักห้าก็มี5 6 5 7 5 8 5 9หลักสามก็มี3 5 3 6 3 7 3 9หลักสองก็มี2 2 3 2 5 2 6 2 7 2 9เท่านี้
ค่ะ อันนี้คือพ่อไล่ลักให้ฟังให้เบิ่ง
ไล่ลักให้ฟัง
แต่ว่ามื้ออื่นพ่อกับมื้อแรงให้เวลาพ่อไปคิดไปคำนวณ
หลักเจ็ดมีตัวเดียวคือ7 9
โอ้ขึ้นหน่อยแท้
มีตัวเดียวนี่หลักเจ็ด
ครับ
พฤหัสบดี
โอ้ค่ะ
7 9ตัวเดียวเลยแม่นให้ก็มันคันมันออกหลักศูนย์ก็02 03 06 07 08 09คือเก่า
มืออื่นบอกพ่อพี่น้องให้ให้พี่น้องบอกครับ
มือ มือ คันอยากให้ไปน้ำจิ้ม
ครับ
คันให้เป็นน้ำจิ้มมันก็มักหลักสองอยู่ล่ะ
เอาความมักของพ่อ
เออความมักเนี่ยหลักสองมันก็มี2 3 2 5 2 6 2 7 2 9เนี่ยแต่ว่าวันพฤหัสญาติถิ่ม2 5กับ2 9
โอ้
อ๋อ
มื้ออื่นนี่แต่เช้าเลยบ่พ่อปรีชามื้ออื่น
เออปืนบ่ไปใส่ดอก นี่ล่ะ
สูตรอุบลบ่นี่พ่อ
แต่ว่ามีผู้ติดตามบ่สูตรอุบลอย่างเดียวครับ
นี่ล่ะ
มีละเนาะ FC
มานี่ก็สิมั่นใจครับมื้อเช้า
เนาะ
ไปขอปู่แล้วปู่ก็ให้930เท่านั้น
อืม
มื้อเช้านี่
ครับ
เพราะจังว่าคันมันบ่แม่น69โอ้คันบ่แม่น63มันก็สิออก39 93ด้วยนึกว่ามื้อเช้านี่เนาะอยู่กับพศอยู่กับ
อืมแต่มันบ่อันกลับหัว6กับ9มันก็สิเป็น36บ่ 36กับ39มีซ้ำนั้น
เนี่ย ครับ แม่น มันเป็นจังซี่มันเนาะ
จนสิร้องเพลงพุ่นติมื้อเช้านี่พ่อ
จนสิร้องเพลงพุ่นเนาะ เพราะว่าเอาคักบ่เอาตัวเดียวตัวเดียว มา 1,000%เลย6เดือน6มีหลัก10แม่นบ่บ่คัก
ครับ แม่น
โอ้ย เนี่ยหลักฐานมีเนี่ย
อืม
บ่คักบ่แน่มัน
คือบอกใครก็แนวเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ มันแซงกันมาดิ คันเจ็ดมามันก็สิมาอยู่หลัก10มันบ่มาเลยเห็นบ่มันย่าน6แล้วว่าดอก
ว่า
หกยันหนี้เลยว่าดอก
คักเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หกนี่เนาะ
หกว่ากูสิไปอยู่หลัก10มึงสิไปนำกูอยู่บ่ว่าดอกมันบ่ถือกันบักเจ็ดก็สิว่ากูก็สิมาหลัก10คือกัน มัน
โอ้ที่ว่ามื้อเช้านี่ว่าที่ว่ามันแยกกันน่ะ
ว่าเศร้าเด้อ
หก
บ่ได้
กับเจ็ด
เลยมั่นใจเอามั่นใจตัวเดียวเด้อพ่อว่าเด้อ6มา 1,000%แม่นบ่ผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เออ
คักคัก
ญาติกันอยู่หลักสิบเตี้ย
แม่นบอกคักบ่หั่น
เจ็ดญาติบ่สู่หก
แม่นยันบ่สู่หกหมอกล้ามาเลย
เจ็ด
ว่ามันคักก็งวดทูเที่ยวดิงวดนี้มักคักมักหกตัวเดียวนี่มัน เออมักหันงวดนี้ล่ะ
ตัวได้ยีรักหน่วยสามเตี้ย
มื้อนี้ เออ เออสามอยู่หลักหน่วย
อืม
หกอยู่หลักสิบพร้อมวันน่ะบอกคักวันใด
ให้ของขวัญปีใหม่
เป๊ะนะพ่อเนาะ
โอ้ยก็สุดยอดเลยล่ะ
ให้ของขวัญปีใหม่ FC ได้อีหลีเนาะ
ของขวัญปีใหม่น่ะบอกแล้วว่า พ่อปรีชาให้โชคของขวัญปีใหม่ ให้รวยทุกคนที่ติดตามนี่บอกคักแล้ว
บ้านนี้วันที่2เพิ่นมากินปีใหม่มาปีใหม่มาแล้วเพิ่นสิขอค่ารถเมียได้บัดนี้พ่อวันที่2
ครับครับ
เอาเป๊ะๆอีกคือเก่า
เป๊ะคือเก่าเป๊ะคือเก่าว่ามาดิรับตอนปีใหม่บัด
ต้อนรับปีใหม่
อันนี้ส่งท้ายปีเก่าได้มาแล้ว
ครับ
63มาดิรับตอนปีใหม่ให้เป๊ะคือเก่า
ส่งท้ายปี
รับปีใหม่บาดเฮา
เพราะว่าให้คิดก็ก้อนเพิ่นดอก
มืออื่นบ่ว่า
เนี่ยฮะ
มืออื่นแม่นบ่
เออ
อ๋อ
ก็งวดก้อนก็มาปล่อยวันที่2คือเก่านอนวะ
ครับ
วันที่ตอนนี้ก็
อืม
เมื่อแม่นที่เนาะปล่อยวันที่ 2
พ่อก็ต้องวดตลอด
เออคือบอกอันแม่รัดแล้วเมื่อนั้นปล่อยแล้วให้ทีเดียวเด้อคือจบบันดอกตัวแรกก็6336รถบัน
ค่ะ
063รถ
มีแต่มาย้ำ
นี่แต่มาย่ำตัวเก่า
ให้ว่างวดนี้นี่บ่ถือแต่เสาหัวนี่เนาะพ่อปีชาเนาะ
ครับผมเคยคิดว่าซั่นน่ะ
กับคนนอนหลับ
กับคนนั้นเหรอเพราะว่าบอกคักแล้ว ผมก็ย่านว่าบ่เปิดคลิปให้ผมเนาะมื้อเช้าบางเงินตอน4โมงกว่าเนาะ ก็เปิดให้กันฟังแล้วเปิดที่นี่ <laughs> เอาเด้อครับเด้อแต่ว่า อันนี้ผมให้ของขวัญปีใหม่ บ่มีพลาดมันของขวัญสิรับตอนปีใหม่เลยมันให้โชคสุดนี่สุดเอาไปรวยเลยว่า
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดบ่มัน
สุดยอดสุดยอดเลยพ่อ
บ่ได้ว่าสิเอาตัวนั้นตัวนี้เด้ เนี่ยเห็นป่ะตัวเดียวพ่อตัวเดียว6 1000%เลยมื้อเช้าเนาะมันอยู่หลักสิบมันบ่
ครับ
โอ้บ่คักบ่ด้วย
แต่ว่าสำหรับวันที่2นี่ ตอนนี้เนาะค่ะคันถามว่าพ่อมักตัวใดนี่ ก็คือพ่อว่าพ่อมักสอง
มักสอง
แต่ว่าก็ขอมื้อแลงขอไปคิด
ให้ไปคิดก่อนให้ไปคิดก่อน
ให้ FC ก่อน
ให้ไปเขา <laughs> ความฝันคักกันหมด
แต่ว่าเขาบอกว่าคันติดสองมันก็สิมีสองหยังก็พ่อ
ฮะ
คันสำหรับพ่อมักสองนี่มันสิมีสองหยังก็จะ
ทีนี้ 29กับ25นี่
29กับ25แต่ว่าก็รอเบิ่งว่าพ่อไปคัดมามันสิมีตัวนี้ติดบ่
ครับ รอเบิ่ง โอ้มันนั่นมันสิมาต้องซะที่แรกพุ่นนี่เลข6นี่มัน
ครับ
นึกว่ามาด่วนให้6336นะ ต
ค่ะ
วันที่2นี่ต้องวดได้เนาะ
ครับ
เลขตัวนี้มันเนาะเนี่ย เลขตัวเนี้ย
โอ้มือแรกมันสิมาต้องตัวใดเนาะมือแรกเนาะ
ยังว่าอยู่เลย
เลข3663มาต้องจะต้องงวดเลยบอกว่า
เดี๋ยวนี้บ้านมีผู้ติดต่อเข้ามาอันบ่เดี๋ยวนี้
บ่
เอา
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งก็ติดต่อมา
เดี๋ยวก็ติดต่อมา
เดี๋ยวก็ถามหาพ่อปรีชาเดิน
เดี๋ยวก็ถามหาดอก
เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อ
ทุกเบิ่นเขาสิถามหาบ่มันบ่จ้าปานนี้มันบอกฮอดหมองมันอยู่6อยู่หลัก10บอกคักบอกคือเก่าวันบอกคือเก่าวัน
ครับ
ค่ะ
คืองวดนั้นล่ะ บอกว่า งวดนั้นก็บอกเก้าอยู่หลัก10มันว่า
ค่ะ
งวดนี้คือกันมันบอกคักปานนั้นล่ะ
6อยู่หลักสิบติ
เอาคักบ่มันคักบ่ว่า
อืม
หมดประเทศไทยก็บ่มีดอกผู้บอกคักปานนี้ บอกง่ายๆดอก
โอ้คักเนาะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อปีศาจบ่แม่นเทวดา
บ่เป็นเทวดาแต่เป็นลูกเทวดามันพ่อให้คือได้
อืมคักเนาะพ่อเนาะ
พ่อบ่ให้คือบ่ได้คักคักคือดี
ลูกเทวดาเนาะพ่อเนาะ
แสดงว่าพ่อหายได้หว่าเนาะพ่อเนาะไม่ได้
มือนี่สุดท้ายก็มาเน้นให้ตัวเก่า มือเนี่ยก้อนเลขออกนี่
ครับ
มาแต่เช้าเลยเนาะพ่อ
ครับ เน้นในตัวเก่าให้คิดกัน
พ่อปรีชาไม่ใช่เทวดา
มุน
แต่เป็นหยังบ่ครับ
เป็นลูกเทวดา
โอ้ยสุดยอด
คนมีโชคเปิด ว่าอย่างนั้น
พ่อใหญ่ปรีชาคนมีโชค
อ๋อ
แต่ว่าเจ้าของมันคือว่านั่นล่ะมันซื้อบ่ได้
พอเป็นหยังพ่อเดี๋ยวว่าแต่เฮาให้ FC เพิ่น
นั่นน่ะมันซื้อบ่ได้
ค่ะ
มันไปดินหลายเขาก็สิว่าคือคุยแท้ลอกกันเลยนี่นะ
เออ
เลยดินธรรมดามันเนาะ
อ่ะ
อืม
บ่เว้าแห้งเนาะพ่อเนาะ
แนวทางพ่อปรีชา
บ่เว้าแห้ง
อย่า
เออ
เอาไป
ไอแห้งนะพ่ออย่าไอแห้ง
เอาไปนิ่มๆ
เอาพ่อ น้ำจิ้มน้ำจิ้มตัวเดียว
เนื้อเดียว
ครับมื้อนี้
มื้อนี้คือมักสองกันแหละครับ
มักสองเป็นน้ำจิ้มก่อนเด้อพี่น้อง
สอง ตามจริงเพราะว่าเรียกวันพฤหัสครับวันพฤหัสบดี
ค่ะ แต่ว่าวันพฤหัสนี่พ่อเรา
มักสองเยอะก็สิมัก25กับ29นี่ล่ะ
มั่นใจเลยเด้ ค่ะ
เอา
เดี๋ยวก็รอเบิ่งมื้อแลงอีก
ที่ไปที่มาแต่ว่ารอมันเกินครับ
ค่ะ
ครับให้
ให้ผมไปคิดกัน
ไปคำนวณกันเนาะ
ต้องหวยเล่าผมก็บ่เอาดอกเล่าพัฒนาเนี่ยเอานี่ล่ะแขนบักไทยนี่แหละมันเถอะ
อืม
สนับสนุนรัฐบาลไทยนี่แหละ
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะพ่อ
ครับ
ครับที่เจ้าสตีไว้ครับ
เนาะ แต่ว่าสำหรับพ่อมาในตอนนี้ก็คือพ่อมักสองกันจับคู่ก็สิมี2529แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งมื้ออื่น
ล่อกัน
อันนี้สิบ่ทันเขียนตัวเลขเดี๋ยวรอ
อันนี้บ่ทันเป็นตัวเลขบ่ทันเอาตัวเลข
ค่ะ
บ่ทันได้ชัดเจน
เว้าสู่กันฟัง
เป็นแนวทางบ่ทันชัดเจน
จ้า
ครับ
มื้ออื่นเขียน
เพราะว่าบ่ได้คิด
มื้ออื่นค่อยเขียน
ให้ผมไปคิดคำนวณกัน <laughs> ล่างมือเนี่ยนอนบ่หลับที่สอดแจ้งเด้
กับก็
เฮ็ดมันสิเข้าบ่ เขามาสิเข้านี่บ่ผู้ใดมาเขาบ่เข้าก็ทางกันเน้นแล้วมัน
พ่อ วันที่สองให้แข็งๆคือจังสี่เด้อพ่ออย่าให้มันล้นกระดาษ
แม่น
A4 เด้อ
บ่ดี
นี่ร้านน้อยๆแข็งๆคือเก่านี่
สามหางนี่สุดยอดแล้ว
นี่ละพ่อทั้งสี่เนี่ยแขนทั้งสี่เนี่ย
เนาะ สามหางสุดยอดที่
ครับ
เออแม่นครับแม่น
แขนคักไปนั่งนี่
โอ้ยนี่คักจังเป็นจัง
มันสุดแล้วมันสุดยอดแล้วจักสิว่าได้อีกเนาะ
โอ้จังเป็นจัง
เด่นหกรองหนึ่งเตี้ย
เล่น6รอง3
บ่
งั้น
มื้อเช้านี่มันมาเด่น6รอง3อันนี้
อืม
อันนี้เด่นหกรองหนึ่งเข้าเมด
ตั้งแต่นั้นเด่น6 รอง 1 กระเทือกคือเก่า
คือเก่า
กัน
<laughs> คือเก่าเพราะว่าซื้อ136อยู่แล้วกับ036เนาะ
ค่ะ
ครับ
063 036
อ่ะ
แล้วว่าตัวนี้หมุนเอาเด้อก็ยังบอกอยู่ตัวเดียว
ครับเอากระสมควรเนาะเฮาก็ได้
พิมพ์รอพิมพ์รอเนาะ
ครับครับ
พิมพ์รอนะครับ
รอไว้เลย
พิมพ์รอ
พรุ่ง
นะครับ
พิมพ์รอ
นี้นะคะ
พิมพ์รอไว้เลยนะครับพี่น้อง
อ้าว
FC เอา
พรุ่งนี้ได้แน่นอนเนาะพอปีชา
ครับ ชัดเจนชัด
มันว่าเอาคักๆเด้อ เอาแม่นตัวไหนสองตัว6336กับ6336ไม่ได้โม้เป็นแล้ว คักว่า
ผู้ใดว่าก็เพิ่นว่าจังใดก็พ่อเพิ่นว่าจังใดก็
บ่คักบ่นั่นนี่เหรอ ฮะ เพิ่นว่าให้ขอตัวเดียวตัวใดเงินหน่อยงบหน่อยผมก็ว่า63กับ36กับ6336เนี่ยไม่ได้โม้นั่นเด้อ
โอ
เนี่ยลาถึงเว้าคักนี่
้ โอ
เนี่ยลาถึงถามคักก็เอาตัวนี้ล่ะจนว่า
้ย
ชัดเจนบ่เตี้ย
ชัดเจนบ่ว่าน่ะ แต่มันบ่เข้ากันแล้วไปเลขล่างผมก็มักเนาะความมักวามสิมาเนาะ
มุ้ยไผหัวจะค้นเนาะพ่อเนาะอืม
อันพ่อสอเด้อ 67นั่น
บ่
67 76เนี่ย
แต่ว่ากับมา3663
มันก็มาคือเก่า 6เนี่ย
พ่อกับมั่นใจว่า6อยู่หลัก10
หนึ่งมันก็มาคือเก่าเนาะ
ค่ะ
พ่อบอกรักถือคักเนาะ
แม่นพ่อ
เอา
คันว่าอยู่รักน้อยผมก็บ่เสียใจดอกอันนี้ผมบอกคักบอกแน่รัก10ตัวเดียว6นี่มันมารัก10มันน่ะแทรกกันมากับ7
ขอบ
7มันอายมันเลยบ่มา
<laughs>
ยัน
โอ้
6เลย
หนี
เจ็ด
มาเลย63เลย
พ่อใหญ่นั่นนึกว่าคักเด้ออันซื้อซองหา โอ้ยเขาโยนลงทะเลแล้วบ่มีดอกเห็นบ่คักว่าเล่าของบ่คัก
ค่ะ
สู่ของพ่อว่าได้ดอก
บ่
อืม
ได้แล้ว
อ่ะ
เอาว่าเสี้ยนดังๆเนี่ย
เดี๋ยวพิมพ์รอไว้มืออื่นพ่อสิมาให้
คือยังพูดแต่ว่าเพิ่นดังทีเดียวเพิ่นบ่ได้จ้าปานนี้อันนี้จ้าปานนี้คือว่า FC เข้าไปหาเพิ่นหลายแต่
พ่อ
เสี้ยนน่ะ
พ่อนัดเอฟพี่น้อง FC ทั้งบ้านจักโมงครับ จักโมง
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ก็พอดีละ เศร้าดอก
อืม
บ่
กิน
ประมาณจัง
เกิน
ข้าวง่ายข้าวหยังแล้วอะสบาย
เอาง่ายแล้ว
บ่ถึง1 โมง2
สบายนะพ่อเนาะ
โมงนี่ละ
มา3 โมง 2 โมง
ครับ
ที่เก่าเวลาเดิมบ่พ่อ
ไม่ได้กินลาบงัว
เด้
พอดีละ
อืม
อ้าว
แต่เศร้าหลายขับรถมามันหนาว
เนี่ยนี่มัน
อืมที่
ให้มันแดด
หนาว
เก่าเวลาเดิมนะ
ออก
ครับครับ
โอเค
บ่มีหยังดอก
อ่ะก็รอบติดตามมื้ออื่น
โอ้เฮ็ดไว้เด้อนั่น
ครับ
เราโทษเฮ็ดไว้แล้วโอ้เดี๋ยวปีใหม่ยังฉลองเฮา
ครับครับโอ้ อืม
เฮ็ดแล้วจ้ากันเลย
อ่ะขอบคุณพ่อปรีชาหลายๆนะจ้า
เอาขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคร
เดี๋ยวพิมพ์รอพรุ่งนี้นะคะ
ั บ
ขอให้โชคดีทุกคนคือเก่าเด้อผู้ใดติดตามพ่อใหญ่ปีศาจอ่ะ
ครับสาธุสาธุ
บัดนี้ก็ รับต้อนปีใหม่บัดนี้ ส่งท้ายปีเก่าเนี่ยถือคักแล้ว63ครับ
วันนี้วันที่2
บัดนี้
มกรานี่ เอาตอนรับปีใหม่
รับต้อนปีใหม่เลยให้คือเก่าหั่น จ้าจ้าคือเก่าหั่นบ่มีพลาด ผมเนี่ยเป็นนัก